เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณอ้อครับ คุณอ้อเล่าว่า อ้อเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง อย่างที่รู้กันว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์โรคโควิดระบาดอย่างหนักมาอย่างต่อเนื่องทำให้สถานศึกษาทุกแห่งต้องจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ให้ครู work from home และนักเรียนก็เรียนอยู่บ้านผ่านสื่อออนไลน์ โรงเรียนมัธยมที่อ้อสอนอยู่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอ นักเรียนที่มาเรียนที่นี่ก็จะมีความพร้อมในระดับหนึ่ง ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ในแต่ละวันก็ยังมีนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนออนไลน์เป็นจำนวนมาก โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนมากกว่า 2,000 คน และยิ่งไม่ได้จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนด้วยแล้ว แน่นอนว่าอ้อจำหน้านักเรียนแทบจะไม่ได้ เว้นก็แต่นักเรียนคนที่เข้าเรียนเป็นประจำเท่านั้น ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอ้อได้รับแจ้งข่าวร้ายจากในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนว่า มีนักเรียนชั้นม.3 ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ซึ่งนักเรียนคนดังกล่าวเป็นนักเรียนของห้องที่อ้อสอนอยู่พอดี แต่ก็อีกนั่นแหละ ในสถานการณ์ของโรคระบาดแบบนี้ ทางครอบครัวของนักเรียนก็จำกัดจำนวนแขกที่มาร่วมไว้อาลัยให้มีแค่ญาติพี่น้องที่สนิทกันเท่านั้น อ้อก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานด้วย และนักเรียนคนที่เสียชีวิตก็ไม่ค่อยเข้าเรียนออนไลน์อยู่แล้ว ทำให้อ้อนึกหน้าไม่ออกว่าเป็นคนไหน เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาทางโรงเรียนก็ได้ผ่านการประเมินให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์คือโรงเรียนที่เรียนได้ ทำให้โรงเรียนกลับมาเปิดทำการอีกครั้ง แต่ในการเปิดเรียนครั้งนี้จะมีการแบ่งนักเรียนเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มเลขคี่ให้มาเรียนในวันคี่ และกลุ่มเลขคู่ให้มาเรียนในวันคู่ เช้าวันแรกของการเปิดการเรียนอ้อเป็นเวรตรวจอาคารเรียนในช่วงเช้า ก็เดินตรวจอาคารเรียนของนักเรียนชั้นม.3 ตามหน้าที่ ช่วงนั้นเป็นช่วงของกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนทุกคนต้องลงไปร่วมกิจกรรมที่สนามฟุตบอล แต่ตอนที่อ้อขึ้นไปบนอาคารชั้น3อ้อเห็นเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งใส่เสื้อกันหนาวสีเขียวแก่ลายพรางเหมือนลายชุดทหารนั่งอยู่บริเวณด้านหลังห้องเรียนห้องหนึ่ง อ้อก็เดินตรงไปหากะว่าจะไปถามว่าไม่สบายหรือเปล่า ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ แต่จังหวะนั้นครูที่เป็นเวรตรวจอาคารร่วมกันกับอ้อเดินขึ้นมาพอดี แกจึงเรียกทักทายสวัสดีอ้อก็หันไปสวัสดีทักทายตอบ พอหันกลับมาอีกทีเด็กนักเรียนชายคนนั้นก็หายไปแล้ว อ้อจึงคิดว่านักเรียนน่าจะไม่ได้ป่วยแค่คงหลบการเข้าแถวแอบมานั่งในห้องมากกว่าและพอเห็นว่าครูมาก็คงจะรีบหนีไปแล้ว แต่แปลกที่นักเรียนชายคนนั้นหายไปไวมาก ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเดินหรือว่าเสียงวิ่ง ซึ่งอาคารมันเป็นอาคารไม้เก่า ดังนั้นไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งมันก็ต้องมีเสียงบ้างล่ะ แต่นี่หายไปยังกับหายตัวได้ ด้วยความสงสัยอ้อจึงเดินไปส่องดูที่ระเบียงหน้าต่าง แต่ก็ไม่เจอใคร อ้อจึงเดินสำรวจจุดอื่นๆต่อ เสร็จแล้วก็กลับลงไปที่ห้องพักครู พอวันพฤหัส อ้อมีสอนห้องที่นักเรียนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในชั่วโมงสุดท้าย อ้อเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการสูญเสียเรื่องของความโศกเศร้าเสียใจ ใครๆก็ไม่อยากจะนึกถึงมันอีก อ้อก็เลยไม่พูดถึงหรือถามไถ่นักเรียนในห้องว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเพื่อนถึงไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต อ้อก็เลยปล่อยผ่านพูดคุยเรื่องทั่วไปก่อนสอนและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ ช่วงหนึ่งของการเรียนการสอนอ้อให้นักเรียนนับจำนวนสมาชิกในห้องเพื่อจับคู่กันทำกิจกรรม นักเรียนคนหนึ่งบอกว่าวันนี้เลขคี่มี17คน แต่นักเรียนคนที่เป็นหัวหน้าห้องหันไปนับจำนวนตามตัวตนที่เห็นแล้วนับได้18คน นักเรียนที่บอกว่า17ในตอนแรกก็ยืนยันว่ามี17และนับตัวตนได้17สุดท้ายอ้อก็นับเองและจับคู่ให้คนที่นั่งข้างๆกันคู่กันไปเลย ปรากฏว่าอ้อนับได้18นักเรียนชายคนที่นั่งอยู่ท้ายสุดยกมือขึ้นมาบอกว่า ครูครับ ผมไม่มีคู่ครับ อ้อก็ตอบกลับไปว่า ก็นั่นไง เพื่อนที่นั่งข้างๆนั่นไง นักเรียนทุกคนมองไปด้านหลังห้องพร้อมกันแล้วก็หันกลับมามองที่อ้อ อ้อก็ทำหน้างงๆจากนั้นนักเรียนก็ลุกฮือวิ่งมารวมกันที่หน้าห้องแบบไม่กลัวโควิดกันเลย อ้อก็ตกใจที่เห็นนักเรียนกรูเข้ามากันแบบนั้น นักเรียนต่างก็ถามอ้อว่าครูเห็นใคร อ้อรู้สึกตกใจปนแปลกใจที่นักเรียนถามแบบนั้น อ้อต้องถามย้ำกันอยู่หลายรอบว่านักเรียนหมายถึงอะไร สุดท้ายนักเรียนชายที่นั่งท้ายสุดก็ถามขึ้นมาว่า เมื่อกี้อะครับ ครูบอกให้ผมจับคู่กับใครครับ อ้อก็ตอบไปว่าก็เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆไง นักเรียนก็ถามต่อว่าเพื่อนคนไหนครับ ซึ่งอ้อก็อธิบายว่านักเรียนชายคนที่ใส่เสื้อกันหนาวสีเขียวลายทหาร นักเรียนที่ออกมายืนอยู่หน้าห้องกับอ้อต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ตรงนั้นมันไม่มีใครนั่ง แล้วนักเรียนก็พากันวิ่งออกไปนอกห้องเรียน พร้อมกับลากอ้อออกไปด้วย บางคนก็บอกว่าขนหัวลุก บางคนก็บอกว่าไอ้นนท์แน่ๆเลย อ้อก็พยายามบอกให้นักเรียนสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วชวนนักเรียนลงไปที่โต๊ะม้าหินอ่อนด้านล่างหน้าอาคารเรียน จากนั้นอ้อก็ได้ข้อมูลว่าตำแหน่งที่อ้อชี้ไปนั้นเป็นที่ว่างไม่มีคนนั่งอยู่ และที่สำคัญไม่มีใครกล้าไปนั่งด้วยเพราะมันเป็นที่นั่งของคนที่เพิ่งตายไป ข้าวของบางอย่างของเขาก็ยังอยู่ในลิ้นชักใต้โต๊ะอยู่เลย และวันที่นักเรียนคนนั้นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเขาก็ใส่เสื้อกันหนาวสีเขียวลายทหาร พอได้ยินได้ฟังแบบนั้นอ้อก็รู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาเหมือนกัน กลายเป็นว่าอ้อต้องมาชวนนักเรียนคุยเรื่องของนักเรียนที่เพิ่งตายไป ทั้งที่ไม่อยากพูดถึงในตอนแรก แล้วอ้อก็ได้รู้ว่าวันที่เกิดเหตุสลดขึ้นนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น นักเรียนชายที่ชื่อว่านนท์ทะเลาะกับแฟนสาว ซึ่งเป็นนักเรียนหญิงในห้องเดียวกัน แล้วนนท์ก็จะออกไปเคลียร์กับแฟนสาวที่บ้านก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปหา มีคำบอกเล่าจากปากเพื่อนที่อยู่บ้านติดกันว่า ก่อนที่นนท์จะขี่รถออกจากบ้านไป จู่ๆก็มีนกเขาแมวหน้าขาววอกตัวหนึ่งบินเข้าไปในบ้านของนนท์ แต่พอนนท์ขับรถออกไปได้ประมาณไม่ถึง5 นาทีนกเขาแมวตัวนั้นก็บินตามออกไป เพื่อนบ้านคนนั้นเดินเข้าบ้านไปล้างจานได้ไม่ถึง5 ใบก็ได้ยินเสียงตะโกนร้องโหวกเวกโวยวายมาจากหน้าบ้านทำให้ต้องวิ่งออกไปดู ปรากฏว่ามีคนมาแจ้งข่าวว่านนท์ขับรถไปประสบอุบัติเหตุที่หน้าหมู่บ้าน ทำให้คนในละแวกนั้นกับตัวนักเรียนที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของนนท์พากันขี่รถออกไปดูที่หน้าหมู่บ้าน ตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุรถพยาบาลหรือรถกู้ชีพก็ยังมาไม่ถึง ทำให้นนท์นอนอยู่ที่พื้นในสภาพร่างกายนอนคว่ำ แต่หน้าหมุนมาอยู่ด้านหลัง ซึ่งเห็นแบบนั้นใครๆก็รู้ว่านั่นไม่ใช่ร่างของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ สภาพศพของนนท์แม้ว่าจะไม่มีเลือดไหลออกมาท่วมตัว แต่ก็เป็นที่เวทนาสำหรับคนที่ได้เห็น เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงพร้อมกับตำรวจ ไม่นานนักศพของนนท์ก็ถูกห่อด้วยผ้าขาว แล้วนำขึ้นรถไปยังโรงพยาบาล คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าได้ยินเสียงปั้งดังมาก พอหันมาดูอีกทีคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ลงไปนอนที่พื้นแล้ว ส่วนรถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปไกลเกือบ3 เมตร คู่กรณีซึ่งเป็นคนขับรถตู้โดยสารประจำทางก็ไม่ได้หนีไปไหน รถตู้ก็ลงข้างทาง หน้ารถฝั่งคนโดยสารก็ยุบไปทั้งแถบโชคดีที่ตอนนั้นไม่มีผู้โดยสารในรถ โดยคนขับรถตู้เล่าว่า จู่ๆรถของนนท์ก็พุ่งเข้าใส่ ซึ่งก็ตรงกับภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ขับตามหลังรถตู้มา พ่อกับแม่ของนนท์ตามไปรับศพของนนท์ที่โรงพยาบาลแล้วไปตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัด เพราะชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้นมีความเชื่อกันว่า ผีตายโหงห้ามนำศพเข้าบ้าน ไม่เช่นนั้นแล้วจะมีคนในบ้านตายโหงตามกันไป ในงานศพของนนท์เองก็มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นให้คนได้พูดถึงกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมีเสียงคนเคาะโลงดังขึ้นตอนพระสวด มีคนเห็นนนท์นั่งอยู่บนโลงศพของตัวเอง นนท์ตามไปส่งญาติพี่น้องที่บ้าน และนนท์ไปหาแฟนสาวที่บ้านทุกวัน นักเรียนคนที่เป็นเพื่อนบ้านเล่าเรื่องนกเขาแมวให้คนอื่นฟัง ทุกคนจึงสันนิษฐานกันว่า นกเขาแมวหน้าขาววอกตัวนั้นน่าจะเป็นนกแสก นกที่เป็นเสมือนยมทูตผู้นำความตายมาเยือน พอหมดคาบเรียนในวิชาของอ้อก็เป็นเวลาเลิกเรียนพอดี นักเรียนก็พากันขึ้นไปเก็บข้าวของเพื่อกลับบ้าน อ้อนั่งทำงานต่ออยู่ที่ห้องพักครู จนเกือบๆจะ1 ทุ่มถึงได้เก็บของกลับบ้าน แต่อ้อดันหากุญแจรถของตัวเองไม่เจอ อ้อก็เลยเดินออกมาตามหากุญแจรถไปเรื่อยๆ ทั้งในห้องน้ำและตามทางเดิน แต่ก็หาไม่เจอ อ้อก็เลยต้องเดินดูตามห้องเรียนที่อ้อไปสอน กระทั่งมาถึงห้องเรียนที่อ้อสอนในคาบสุดท้าย ก็คือห้องที่เกิดเหตุการณ์ระทึกขวัญขึ้นนั่นแหละ อันที่จริงอ้อก็รู้สึกกลัวอยู่เหมือนกัน ใจหนึ่งก็อยากชวนรปภ.มาช่วยตามหากุญแจรถ แต่อีกใจก็เกรงใจ อ้อจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาในห้องเรียนเพียงคนเดียว อ้อใช้ไฟฉายของโทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือช่วยให้แสงสว่างในการหากุญแจรถ ระหว่างที่อ้อกำลังหากุญแจอยู่ จู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของห้อง ตึก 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 ถึงแม้ว่าในใจจะรู้สึกกลัวอยู่ไม่น้อย แต่อ้อก็พยายามไม่สนใจ ทำเป็นว่าไม่รับรู้และไม่ได้ยิน เสียงนั้นก็ดังขึ้นเรื่อยๆ อ้อก็ได้แต่ข่มความรู้สึกกลัวเอาไว้ จู่ๆอ้อก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่ออ้อรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครมาเป่าหู ทำให้อ้อรู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก พอหันกลับมาหากุญแจต่อ ก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ครูครับ หาอะไร อ้อก็เลยหันไปมอง พอหันไปอ้อก็ได้เห็นว่า เสียงตึกตึกตึกนั้นมันมาจากเสียงของเก้าอี้ที่โยกเองได้ ลักษณะเหมือนมีคนมานั่งเก้าอี้สองขาแล้วโยกไปมาประมาณนั้น จากนั้นก็ปรากฏร่างของคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้น ร่างนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆในความมืด จนทำให้รู้ว่าเจ้าของร่างนั้นสวมเสื้อกันหนาวสีเขียวลายทหาร กำลังนั่งหมุนคอไปมาในลักษณะที่คอหมุนได้รอบ ซึ่งแน่นอนว่าคนธรรมดาไม่มีทางทำได้ พอเห็นแบบนั้นอ้อก็รีบวิ่งหนีออกมาทันที อ้อลงมาตั้งสติอยู่ที่หน้าห้องพักครูอยู่ครู่หนึ่งแล้วถึงเดินไปหารปภ.ที่หน้าโรงเรียนเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องกุญแจรถ แต่ครูเวรอยู่ตรงนั้นพอดีก็เลยพาอ้อกลับไปเอากุญแจสำรองที่บ้าน ด้วยความที่ครูคนนั้นก็สอนม.3 เหมือนกัน ระหว่างทางเราก็เลยพูดคุยกันถึงเรื่องของนักเรียน เรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเรียนออนไลน์ แล้วครูคนนั้นก็ถามอ้อว่าได้สอนห้องที่มีนักเรียนที่เพิ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือเปล่า อ้อก็นิ่งเงียบ คิดในใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วอ้อก็ตอบไปว่าได้สอน ครูคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ได้ยินข่าวว่านักเรียนคนที่ตายไปน่ะเฮี้ยนน่าดูเลยเพราะมีครูหลายคนเห็นว่ายังมานั่งเรียนกับเพื่อนๆ ประโยคนั้นทำให้อ้อรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ผมเองก็เป็นญาติกับเขา ไม่กล้าไปเล่าให้พ่อกับแม่เขาฟัง เพราะพ่อแม่เขายังทำใจไม่ได้ พอได้ยินแบบนั้นอ้อก็รีบพูดขึ้นมาทันทีว่า อ้อก็เจอเหมือนกันเพราะวันนี้อ้อมีสอนในห้องนั้นในชั่วโมงสุดท้าย และก็เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆแล้วอ้อก็เล่าเรื่องที่อ้อได้เจอดวงวิญญาณของนักเรียนที่เพิ่งตายไปให้ครูที่บอกว่าเป็นญาติของเด็กนักเรียนคนนั้นฟัง การสนทนาในครั้งนี้ทำให้อ้อได้รู้ว่า นักเรียนที่ตายไปมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง และพี่ชายก็เพิ่งตายไปก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่ปีด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ลักษณะของการตายก็คล้ายๆกัน ร่างกายภายนอกไม่มีร่องรอยบาดแผลฉกรรจ์ แต่คอหักจนหมุนได้รอบทิศ ทำให้ตายคาที่ และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือ ก่อนที่พี่ชายจะตายไป ก็มีนกแสกบินเข้ามาในบ้าน จังหวะนั้น คนที่เป็นพี่ชายกำลังแต่งตัวอยู่ที่หน้ากระจกตู้เครื่องแป้ง แล้วเห็นว่านกแสกมาส่องกระจกด้วย พอขับรถออกไปทำงานก็ไปเกิดอุบัติเหตุ ว่ากันว่าเป็นอาถรรพ์ของครอบครัวนี้ที่เคยมีหมอดูทักเอาไว้ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมาตามทวงหนี้กรรมถ้ามีลูกชายจะอายุสั้น และเขาจะส่งตัวแทนมาบอกก่อนทุกครั้งว่าจะมาเอาไป ทำให้ทุกคนคิดเอาว่า นกแสกเป็นตัวแทนที่มาส่งข่าวว่าถึงเวลาที่เขามาทวงหนี้กรรมแล้ว ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าครอบครัวนี้ได้ไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับใครไว้เขาถึงต้องชดใช้หนี้กรรมด้วยชีวิตของคนในครอบครัวแบบนี้ แต่ที่อ้อรู้แน่ๆคือเหตุการณ์ในครั้งนี้มันเป็นเหตุการณ์ความน่ากลัวส่งท้ายปีที่อ้อจดจำไม่มีวันลืม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ